สำหรับคนที่เปิดธุรกิจคาแคร์ล้างรถร้านตัดฟิล์มกองแสงหรือร้านป้ายที่ต้องการต่อยอดธุรกิจที่กำลังเป็นเทรนกระแสในปัจจุบนันนี้คือธุรกิจตัดฟิล์มกันรอยรถยนต์เราเป็นผู้นำครบวงจรทั้งขายฟิล์มสอนผู้ที่ไม่มีความรู้ตั้งแต่เริ่มต้นมีเครื่องตัดฟิล์มกันรอยขายทุกขนาดหน้ากว้างเจ็ตั้งแต่74่เมตร30เมตร66ราคาส่งคุณภาพสูง แนะนำวิธีการใช้งานทุกขั้นตอนในการเปิดร้านทาธุรกิจฟิล์มกนรลอยทุกขั้นตอนสําหรับมือใหม่และมือเก่าที่สนใจมาเรียนรู้ต่อย,ยอดธุรกิจเดิมของคุณหรือคนที่รักเกี่ยวกับรถต้องการทาธุรกิจด้านนี้เรามีช่างที่ทํางานด้านนี้โดยตรงโดยทํางานมากกว่า10ปีจับมือสอนวิธีการทําไฟงานเพื่อนําไปตัดฟิล์มกนรลอยในโปรแกรม Color d o หรือ AI และมีอุปกรณ์ช่วยในการสแกน แปลงไฟล์เพื่อ,อไปใช้งานตัดในโปรแกรมค a รลดอร์และสั่งออกที่เครื่องตัดฟิล์มกันลอยได้โดยตรงมีชั้นสอนวิธีการติดติดยังไงไม่ให้มีฟองอากาศสอนทุกขั้นตอนพร้อมสามารถประกอบอาชีพได้เลยครับสนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ